สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะอ่ะวันนี้เรามาเจอกันที่ลาวสูตรที่3นะคะเนาะ ในวัน ศุกร์นะคะ ออกผลกันแล้วนะคะเนาะ ออกกันที่616ข้างล่าง06นะคะเนาะ อ่ะเสียดายนิดนึงนะคะเนาะแอดไปเลือก62ให้กับเพื่อนๆนะคะ เนาะ นะคะ เลยทำให้เราพลาดกันไปในชุดนี้นะคะเนาะ ขออภัยนะคะหลุดกันไปนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรลาวที่3กันต่อนะคะเนาะในช่วงนี้นะคะ อ่ะ ลาวสูตรที่3ในวัน ขอปิดนิดนึงนะคะเนาะ นะคะ อ่ะ ลาวสูตรที่3ในวันที่6นะคะเนาะมาเจอกันนะคะเนาะ กับในสูตรนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู กันในชุดแรกนะคะเนาะ กับสูตรที่3นะคะ อ่ะสูตรแรกของเรานะคะ ชุดที่3ติดอยู่ที่2 3 4และ5นะคะ ติด2ติด3ติด4และติด5นะคะเนาะ อ่ะ ในชุดแรกนะคะ ในสาย2จะ น่าจะมี ตัวเดิมนะคะเนาะอาจจะมีการติดตัวเดิมนิดนึงนะคะเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะในสูตรเหมือนมันติดอยู่นะคะอ่ะมาดูชุดแรกสาย2กันเลยนะคะ26นะคะ27นะคะ28และ29นะคะอ่ะโซนต่อมานะคะ ในสาย3นะคะ36นะคะ37 38และ39นะคะ มาโซนสาย4นะคะ46นะคะ47 48 49นะคะโซนสาย5นะคะ56 57 58นะคะ และ59นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ ขอเพิ่มเลขนิดนึงนะคะ เพิ่มอยู่ที่ 51 นะคะ 70 นะคะ 50 นะคะ 71 นะคะเนาะ อ่ะ วันนี้เลขนะคะ ที่มีสิทธิ์น่าจะมาเนาะ4 5 6 นะคะ สูตรนี้นะคะติด4ติด5ติด6นะคะเนาะ แอดว่าน่าจะมาอยู่ที่6นะคะลอง5กันนะคะเนาะ6ลอง5นะคะ6แรกจะมีอยู่ที่6 2 6 3อ่ะ2 6 3 6 4 6 5 6นะคะเนาะ อันนี้จะเป็นในสูตรนะคะ เนาะ แอดขอเลือกที่62นะคะ อ่ะนี่จะเป็นในสูตรนะคะเนาะส่วนสูตรสาย5จะมีอยู่ที่57 58 59 50 51นะคะเนาะ อันนี้แอดเพิ่มไปนะคะเนาะ จะเป็นในสูตรนะคะ ยังไม่เป็นตัวที่เราเลือกกันเนาะ อ่ะ มาเลือกเลยนะคะเนาะ ขอเลือกอยู่ที่26นะคะ อ่ะ1 2 3 4 5นะคะ5ชุดวันนี้นะคะเนาะ ที่แอดเลือกนะคะเนาะ อ่ะ มีสิทธิ์ที่จะมาได้นะคะเนาะ นะคะ ติดไป1ตัวนะคะก็คือ9559นะคะเนาะ อันนี้แอดขอติดไปนิดนึงนะคะเนาะ เลือกอยู่ที่1 2 3 4 5และ6นะคะ วันนี้นะคะเนาะกับหวยลาวสูตรที่3นะคะเนาะ อ่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมหวยรัฐบาลนะคะ ที่แอดทำไปนะคะเนาะรัฐบาล ชุดวันที่16ธันวานะคะเนาะ อ่ะ มาย้อนให้ดูนิดนึงนะคะเนาะ อ่ะ16ธันวานะคะชุดบนนะคะเนาะ อ่ะจะเด่นประมาณนี้เลยนะคะเนาะ อ่ะวันนี้แอดมีชุดบนมาฝากเพื่อนๆนะคะ อ่ะ จะเป็นชุดบนนะคะเนาะชุดล่างแอดยังไม่ลงนะคะเนาะเดี๋ยวจะ ลงอีกสักพักนะคะเนาะเดี๋ยวจะลงให้ ในวันพรุ่งนี้นะคะเนาะ ชุดล่างนะคะวันนี้ชุดบนไปกันก่อนนะคะเนาะ กับรัฐบาลวันที่12นะคะ อ่ะ นี่กระสูตรหวยลาวที่3ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะเนาะกับ รัฐบาลชุดล่างเนาะ วันนี้ลาคลิปนี้ไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและ เป็นกำลังใจนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง นะคะ วันนี้แอดก็ลาคลิปนี้ไปนะคะเนาะ ท่านใดตามหวยรัฐบาลก็ ดูได้นะคะในคลิปรัฐบาลแอดลงไว้อยู่นะคะเนาะ อ่ะลาคลิปนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ